คำว่าภูมิมีความหมายว่าชั้น ชั้นที่อยู่และชั้นของจิต ภูมินี้จะยกภูมิสองขึ้นมาอธิบาย ภูมิสองอันนี้ก็คือทุคติภูมิและสุคติภูมิ ทุคติภูมิจำแนกเป็นสี่ก็คือนิรยภูมิ เปติวิสัยภูมิ อสุรกายภูมิ และเดรัจฉานภูมิ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นอบายภูมิ เมื่อเป็นอบายภูมิแน่นอนว่าเป็นภูมิที่ไม่เจริญ อยู่ในที่ที่เป็นที่ยากลำบาก มีความตกต่ำ มีความเร่าร้อนอยู่สม่ำเสมอ อย่างนี้เรียกว่าอบายภูมิ แต่ส่วนสุคติภูมิเนี่ยก็คือมนุษยภูมิ เทวภูมิ และพรหมภูมิ สุคติภูมิเนี่ยเป็นภูมิที่มีความสุข มีความดีงาม แต่สุคติภูมิและทุคติภูมิเนี่ยสถานที่ที่สัตว์เหล่านั้นได้อยู่เนี่ยไปอิงกับจิตใจ คือจิตใจของสัตว์ที่อยู่ในทุคติภูมิเนี่ยเป็นจิตใจที่มีแต่บาปมีแต่อกุศล ส่วนผู้ที่อยู่ในสุคติภูมิเนี่ยมีใจเป็นบุญเป็นกุศล เมื่อมีจิตใจเป็นไปอย่างไรก็ตาม จิตใจเป็นตัวกำหนดภูมิชั้นที่เป็นที่อยู่ เรื่องของการที่จะทำให้ภูมิเป็นภูมิอย่างไร อกุศลธรรม ซึ่งก็เป็นเรื่องของภาวะที่สัตว์เหล่านั้นมีกิเลสครอบงำ สุคติภูมิเป็นภูมิที่ไม่มีกิเลสครอบงำ นี่พูดถึงบางครั้งบางคราว เพราะไม่ว่าจะเป็นทุคติภูมิหรือสุคติภูมิก็ดี มันมีความไม่แน่นอน ไม่ใช่ภูมิชั้นของพระอริยบุคคลที่เรียกว่าโลกุตตรภูมิ แต่เมื่อมีภูมิซึ่งอย่างไรก็ต้องมี คือสัตว์ทั้งหลายนี่ก็ต้องมีภูมิแหละ ดังนั้นขึ้นอยู่ว่าผู้นั้น จะทำตนเองให้อยู่ในภูมิใดนั้นขึ้นอยู่กับว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม จึงไปอิงกับเรื่องศีลธรรม ผู้ที่ทำผิดศีลธรรม แน่นอนนะคนทำผิดศีลนี่ต้องมาจากบาปอกุศล แล้วล่วงละเมิดทำผิดศีลธรรม อย่างผิดศีลห้าอันนี้เป็นต้น เมื่อทำผิดศีลแล้วนั่นหมายความว่าจิตใจนั้นเป็นบาปเป็นอกุศล ภูมิทางจิตใจก็ตกแหละ ทีนี้เมื่อจิตใจตกแล้ว นั่นหมายความว่าภูมิทางจิตใจของเขานั้นไม่มีความเจริญตกต่ำทุกข์ยากลำบากแน่นอน ดังนั้นจึงพากันทำในสิ่งที่ยกจิตให้อยู่ในสุคติภูมิ ทำได้โดยการเจริญบุญกุศล เจริญสติปัญญา ความภาคเพียรพยายาม ซึ่งประกอบด้วยศรัทธาหิริโอตตัปปะอย่างนี้เป็นต้น เมื่อกุศลธรรมเกิดมีอยู่ที่ใจ ใจก็จะเป็นจิตใจที่มีชั้นมีภูมิที่เป็นสุคติ เมื่อใจอยู่ในชั้นในภูมิที่เป็นสุคติ ที่เป็นที่ไปที่อยู่นั้นก็จะเป็นสุคติภูมิ อย่างมนุษย์เนี่ยที่อยู่ในสุคติภูมิได้ก็เพราะว่าเป็นผู้ที่ยกจิตแล้วยกจิตจากบาป ก็คือเป็นผู้ที่มี การรักษาศีลห้าไว้ ศีลห้าที่ได้มีการยกขึ้นมาประพฤติปฏิบัติก็จะทำให้จิตนั้นไม่ตกต่ำ เมื่อจิตไม่ตกต่ำก็จะพ้นจากอบายภูมิ ดังนั้นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์อยู่ได้ก็เพราะศีลห้า เพราะศีลห้าเป็นมนุษยธรรมเป็นธรรมของมนุษย์ ในบางกรณีที่ยังรักษาศีลห้าไม่ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์นัก แต่ผู้ที่มีจิตใจที่ดีงามเป็นพื้นอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่บริบูรณ์ในเรื่องของการรักษาศีลห้า แต่จิตสำนึกสามัญสำนึกเขาดี ถึงแม้ว่าหลุดไปบ้างก็เรียกว่ามีความรู้ว่าตนนั้นทำในสิ่งที่ไม่ดี ก็จะพยายามยกจิตจากบาปอันนั้น เขาก็จะเป็นมนุษย์อยู่นั่นแหละ แต่อาจจะเป็นมนุษย์ที่อยู่ชั้นล่างสักนิดหนึ่ง ไม่ได้เป็นมนุษย์ชั้นสูงนะ เพราะว่าผู้ที่เป็นมนุษย์ชั้นสูงได้เนี่ยคือใกล้ต่อการที่จะเป็นผู้ที่อยู่ในชั้นเทวภูมินั้น ต้องเป็นผู้ที่รักษาศีลห้าแบบมีหิริโอตตัปปะเลยเชียวละ ดังนั้นภูมิของเทวดาเนี่ยจึงเน้นที่มีหิริโอตตัปปะมากสักหน่อย คือเขาไม่ขาดหิริโอตตัปปะ การรักษาศีลห้าจึงมีความสมบูรณ์กว่าภูมิชั้นมนุษย์ เพราะชั้นของเทวดามีหิริโอตตัปปะนั่นเอง ส่วนชั้นที่เรียกว่าพรหมภูมิเนี่ยเป็นผู้ที่มีกุศลธรรมในขั้นสูงขึ้นไปอีก คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา โดยเฉพาะอุเบกขานี่ อุเบกขาเป็นธรรมที่เกิดขึ้นได้จากความรู้ความเข้าใจ ความรู้ความเข้าใจก็คือตัวปัญญา ปัญญาในความดีที่ตนทำ เข้าใจในเหตุในผลที่ตนทำอยู่ ว่าเหตุดีคือกุศลธรรม และได้ผลเป็นอย่างไรนั้นเข้าใจ เมื่อมีความเข้าใจความเป็นกลางความยุติธรรมดีไม่ลำเอียงก็จะทำให้มีเมตตากรุณาและมุทิตาได้อย่างดี ดังนั้นผู้ที่ได้ภูมิธรรมเช่นนี้ ถ้าเรียกว่าทางใจก็คืออยู่ในชั้นพรหมภูมิ ถ้าไปอุบัติก็เป็นพระพรหมนั่นแหละ ดังนั้นที่ได้กล่าวมานี่ ไม่ว่าจะเป็นทุคติหรือสุคติก็ดีก็ควรที่จะศึกษาให้เข้าใจรักษาใจเอาไว้ให้ดี อย่าทำจิตใจให้ตกต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ แล้วชีวิตจะดำเนินไปดี คือมีสุคติซึ่งเป็นที่ที่เป็นที่อยู่ที่ดี มีความสงบสุข มีความเจริญ ไม่ตกต่ำ ดังนั้นเมื่อเราตั้งใจและพยายามดี โดยมีสติปัญญาเป็นองค์ธรรมประกอบไปด้วย ความก้าวหน้า ความรักษาไว้ได้ ซึ่งความดีก็จะมีได้อย่างแน่นอน ดังที่ได้บรรยายมาด้วยประการฉะนี้